หนึ่ง อันอาดามูไม่มี สอง อันอูดูลูไม่ สาม อันฟะนาอูเสียหาย สี่ อันมุมาซะละตุลินฮาวาดิซีเหมือนกับสิ่งที่บังเกิดใหม่ ห้า อันอันอิห์ติยา ดูอิลัน กอยลีพึ่งพาอาศัยต่อสิ่งอื่นหกอัต อัตตะอัดดูดูมากกว่าหนึ่ง
เจ็ด อัลอา อันอัจจะซูไร้อานุภาพ แปด อัลอิกรอฮูถูกบังคับ
อัลยะลูโง่เขลา อันมอดูได้
อัสโซมาหูหนวก อัลอามาบอด
สาม อัลมากาใบ้ สิบสี่ เก้าหนูฮูอาลีกันการไร้อานุภาพของอัลเลาะห์ สิบห้า เก้าหนูฮูมุกรอฮัน การถูกบังคับของอัลเลาะห์
สิบหก เกาหนูฮูยาฮิดัน การโง่เขลาของอัลเลาะห์
สิบเจ็ด ไม่ ดัน ไม่ ดัน การตายของอัลเลาะห์ สิบแปด เก้าหนูฮูอาซัมมา การหนวกของอัลเลาะห์
สิบเก้า เกานูฮูอะมา การหนวกของอัลเลาะห์ ยี่สิบ เกานูอับบะกามา การใบ้ของอัลเลาะห์